วันนี้วัน จันทร์ที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2556 นะครับ นี่เป็นค่ายศิลปะแหลมคมของครูแหลมรุ่นที่ 1 นะครับ นี่น้องอิง น้องพีช
ยังค่ะ
น้องพร้อม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ต่อมา คนนี้ใครไม่รู้จำไม่ได้
ค่ะ
น้องดีนนะครับ นี่ลูกแพร
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เจอรี่นี่เองรูปหล่อนะครับ
ไม่มีค่ะขอบคุณค่ะ
ตั้งใจทำงานมากครับ ไม่ต้องห่วงครับคุณพ่อคุณแม่เขาตั้งใจทำงานมีสมาธิดีมาก ตอนนี้เด็กๆกำลังไป เลือกอาหารนะครับหกซนของเราไปตามครูกันไป อาหารเสร็จปุ๊บเขาก็มานั่งที่นะครับอย่างเรียบร้อย วันแรกก็อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวพี่เขาเอาอาหารมาส่ง ตอนขอบคุณนี่คือขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ นะครับขอบคุณพี่แม่ค้าขอบคุณชาวนาที่มีข้าวกินแล้วก็ขอบคุณเจ้าไก่ที่ยอมเสียชีวิตเพื่อให้เราแข็งแรงนะครับ นะทำให้เด็กๆพยายามฝึก นะครับให้เป็นนิสัย เช่นถ้าทำผิดก็รู้จักขอโทษพูดเลยครับ นะถ้าใครให้ของก็พูดเลยพูดขอบคุณเลยทันที ทำให้เป็นนิสัยเลยแล้วเด็กๆจะไปที่ไหนเนี่ยทุกคนก็จะรักหนูเอ็นดูนะครับผู้ใหญ่บางคนทำผิดแบบนี้ไม่ได้เขาก็จะอยู่ในโลกนี้ลำบาก นะครับคนเขาไม่ชอบคนที่ ไม่สุภาพไม่เรียบร้อยอ่ะทุกคนพนมมือ ตั้งใจนะครับเราขอบคุณเนี่ยแต่ถ้าไม่ตั้งใจเราจะเริ่มใหม่ทุกครั้ง นะ อาหารกลางวันวันนี้ ว่าตามแบบเอาใหม่ลูกอาหารกลางวันวันนี้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้ ขอขอบพระคุณมากครับ เชิญรับประทานได้นะครับมีน้ำซุปด้วย ทานไป
ออกแบบก่อนนะเสร็จแล้วค่อยแปะกาว ครั้งหนึ่ง ขั้นตอนแรก
แล้วสีมันมาได้ยังไงอะ
อ้าวพอมันแห้งแล้วถึงจะลงสีไงคะ
ไอ้อันนั้น
แต่เราทำขั้นตอนแรกก่อนเรายังไม่ได้ลงสีวันนี้นะ ขั้นตอนแรกคือเราออกแบบก่อนว่าจะเอารูปอะไร เขียนเสร็จแล้วให้ครูการแล้วก็เริ่มแปะกระดาษได้โดย กระดาษต้องใช้คุ้มค่าทุกคนจะได้แค่5แผ่นเท่านั้น คนไหนทำขยำทิ้งก็ไม่มีให้แล้วก็ได้แบบนั้นไป นะทากาวให้ทั่วเลยนี่คือกาวแป้งเปียกมันจะไม่เลอะมือล้างออกง่ายนะคะทากาวลงไปแล้วกระดาษแปะ ให้เรียบนะคะทำได้ไหมแค่นี้
ได้
เจอรี่ฟังคุณครูหรือเปล่า ได้แมวปลากระต่าย หรือชอบรถยนต์ก็วาดรถยนต์ก็ได้ชอบเครื่องบินถ้าวาดได้วาดเลย
ก็เป็นสัตว์ ชอบอะไรอะ
ชอบอะไรวาด
งานเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กิน ขนมปังทานมสุดยอดอร่อย ขนมปังทาวเวอร์ล้มพังไปซะแล้ว แล้วก็ ดูโจโตโร่ไปนะครับ โจโตโร่เพื่อนรัก